โยทุกคนตอนนี้ช่อง Silserker มีเสื้อแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ด้านล่างได้เลย เย้เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่เกม Ro Slayer อีกแล้ว วันนี้เกม Ro Slayer มีการอัปเดตเป็น String Art นะครับ เป็นเหมือนกับอสูรเส้นใยหรืออสูรแมงมุมนั่นเอง ซึ่งมีน้องคนหนึ่งเขาให้ดีพี่มายืมเขาชื่อว่าน้องดรีมนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู skill ของตัวอสูรเส้นใยก่อนนะครับ เราจะมาดูตัว skill ตรงนี้เลย ตัวอสูรเส้นใยจะแตกต่างกับอสูรทั่วไปตรงที่ว่ามันมี skill ทั้งหมดสาม skill โดยจะมีตั้งแต่ skill ที่เลเวลสิบห้า สามสิบ และหกสิบ skill แรก Blood Art เป็น skill String Coffin Coffin นี่คือโลงศพนะท่าที่สอง Blood Art String Cell Wall Cell Wall น่าเป็นกำแพง แล้วก็ท่าที่สามคือ Blood Art String Cell โอ้ใช้ทั้งเวลหกสิบเนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวจะมาดูทีละท่ากันเลยเนาะ ก็ท่าแรกของเลเวลสิบห้านี้ เดี๋ยวพี่เปิดเสียงแป๊บหนึ่งโอเค เราจะมาดูท่าแรกก่อนนะครับ ท่าแรกตัว X เป็นท่าอย่างนี้ กดแล้วมันจะเป็นสีแดงๆไปด้านหน้า ท่าแรก cooldown เจ็ดวินาที เป็นแผ่นสีแดงๆไปด้านหน้า เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่ามันระยะใช้แล้วมันเป็นไงบ้าง แต่น่าจะเร็วแหละ เออ พอใช้แล้วมันจะเป็นใยแมงมุมแดงๆรอบตัวศัตรูแบบเมื่อกี้ พี่คิดว่ามันน่าจะหันหน้าได้เช่น เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ ประมาณนี้นั่นเอง ใช้แล้วจะเป็นเส้นใยรอบๆตัวศัตรู เออ นี่มันเหมือนกับแมงมุมเลยเนาะ โอเค ต่อไปท่าตัว C ท่าตัว C จะมี cooldown อยู่ที่แปดวินาที เป็นเส้นใยเหมือนกัน โอ้ ส่วนใหญ่เป็นท่าระยะไกลหมดเลยเนาะ ถ้าตัว C จะเป็นเส้นใยอย่างนี้ เออ ดูมีการโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรง ต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับ ท่าตัว V เมื่อกดแล้ว cooldown สิบวินาที อู้ เมื่อกี้เห็น area ไหมครับทุกคน ไม่ใช่แคบๆนะ กว้างเวอร์ ต่อให้ cooldown สิบวินาทีแต่ดูระยะดิ ระยะ ระยะแบบ ระยะมันน่าเกลียดมากเลยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองตีกับไอตัว Demon Slayer ตัวนี้ดูนะ ปรับ เฮ้ย มันยังไงมันก็โดนอ่ะ มัน มันไกลเกินไปนะเนี่ย แต่ไม่รู้มันจะมี debuff วิ่งช้าอะไรหรือเปล่านะ ตอนที่เราใช้ท่าใยแมงมุม โอเค มันเกิดแล้ว เดี๋ยวเราลองใช้ในมุมนี้ มุมมุมก็น่าจะโดน เอ้ย ท่านี้มันกว้างเวอร์ กว้างแบบว่ากว้างน่าเกลียด เอ๊ะ แต่เดี๋ยวพอใช้แล้วเลือดมันไม่ได้ลดนะ ใช่ไหม เหมือนเลือดมันไม่ลด เหมือนถ้าตัว V เลือดจะไม่ลด เอ้ย ก็ลดนี่นา ทำไมเมื่อกี้เลือดมันไม่ลด งงจังเลย ลองเอาไปใช้กับตัวอื่นดูบ้าง เอ๊ะ เหมือนมันจะบั๊กหรือเปล่านะ พอใช้ครั้งแรกเหมือนเลือดจะไม่ลดนะ เออ เหมือนจะ เหมือนเราอาจจะต้องตีด้วยท่าอื่นไปก่อน เออ แต่ดูแล้วเป็นตัวที่มีความคล่องตัวนะ เพราะว่าด้วยจากระยะท่าแล้วก็ความไวในการตีอย่างนี้ รวมทั้งความกว้างก็กว้างเกินไป กว้างแบบว่ากว้างรับไม่ได้ แต่งงที่เวลาเราเอา skill V ไปเปิดอะ damage มันไม่ขึ้น หรือพี่ต้องใช้ระยะใกล้ ถ้าพี่ V อย่างนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย หรือมันลดวะ หรือมันลด เดี๋ยวมันลดนิดนึง เดี๋ยวเราจะลองเอามาตีผู้เล่นกันดูนะครับ ว่ามัน พี วี พี ใช้ได้หรือไม่ แต่พี่ว่าใช้ได้แหละ ดูจากระยะและอะไรหลายๆอย่าง มันก็แอบขี้โกงอะ แอบขี้โกงจนรับไม่ได้ เราทำการแอบซุ่มโจมตีบุคคลคนนั้น แต่ดูเขาน่าจะเก่งมาก เออ เขาก็ใช้ได้เลยนี่ ด้วยจากระยะและอะไรหลายๆอย่างพี่ว่ามันโอเค เนี่ย เออ มันไม่ได้ติด debuff ทำให้วิ่งเร็วลดลง อุ้ยแต่พี่ว่าไอ้ท่าเมื่อกี้อะโคตรเวอร์เลย โอ้โอ้โอ้ <laughs> เหมือนเราจะไปแกล้งเขานะ อืม ท่ามันก็กว้างอยู่นะเนี่ย เออ แต่ถ้าเกิดใช้อย่างนี้มันโดนแรงแฮะ มันแรงเวอร์ แต่ทำไมพอหันข้างๆแล้วมันเบา หรือมัน หรือมันเป็นระยะ skill ที่ผิดเพี้ยนหรือเปล่า แบบว่าระยะ skill แสดงผลผิดพลาดอะไรอย่างงี้ เฮ้ย อย่าตีกันอย่างนั้นสิ เออ ขอตีหน่อย เยี่ยมมากเลย คือมันเป็นอะไรที่รุนแรงมากเลยนะ ไอ้สูตรเส้นใหญ่อะ ใช้ครบไม่กี่ skill มันก็รู้เรื่องเลย เอ๊ะ ทำไมคนนั้นเขาวิ่งมาเร็ว เฮ้ย เดี๋ยว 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 เพื่อน เพื่อนเราคุยกันได้กันนะเพื่อนนะ ทำไมเราตีนายไม่เข้าเลยอะ เหมือนตัวนายจะลอยขึ้นมาระดับหนึ่ง นายทำยังได้อย่างไร นายใช้บั๊กสินะ นี่ไง อ๋อ เขายังเวลไม่ถึงสิบห้า แหม ก็ว่านึกว่าทำไมเรายิงไม่เข้า โอเค เดี๋ยวเราจะมา <laughs> ค้นพบอีท่านี้ใหม่ เมื่อกี้พี่อาจจะยืนไกลไป เออ มันก็เข้านี่นะ แสดงว่าระยะ skill มันใช้ได้เลย เราจะมาทบทวนระยะ skill กันอีกทีหนึ่งนะครับ อื้อ อื้อ จะสู้เหรอจ๊ะ จะสู้เหรอจ๊ะ ไม่รู้จักอสูรเส้นใยซะแล้วเตง อันนั้นนั่นนั่นเขาพยายามหนีจากเราอะครับดูดิ คือตีแล้วหนีคืออะไรครับ หืม ตีแล้วหนีคืออะไรตัวเอง อันนั้นนั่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 นเฮ้ย ไปไหนแล้วอะ เฮ้ย หายเฉย อะไรคือพุ่งแล้วหายไปเลย เดี๋ยวนะ คือพี่ว่ามันเป็นอะไรที่ทั้งแรงทั้งกว้าง แล้วก็เล่นง่ายมาก คือเนี่ยเหมาะทั้ง พี วี อี ทั้ง พี วี พี เลย เนี่ยแบบแบบเนี้ยแบบเนี้ย สุดยอดมาก โอ้ นี่มันช่างโกงสุดยอดสุดๆไปเลย ทั้งกว้างทั้งแรง อะไรจะขนาดนี้ เฮ้ย นาย ตัวนี้ของเรา เขาไม่ เขาไม่โจมตีเราใช่ไหม เนี่ย ดูดิ เอ๊ะ แต่พี่รู้สึกเหมือนความแรงมันจะลดลงนะ เหมือนกับว่าถ้าเรายิ่งยืนไกลมันยิ่งลดลงป่ะตัว วี เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง จริงๆมันต้องใช้เป็นตัวแรกถึงจะเห็นความแรง เมื่อกี้ใช้ตอนอยู่ใกล้ๆแรงนะ ตัว วี อ่ะ หรือมันอยู่ที่ระยะด้วยหรือเปล่าเนี่ย แต่มัน มันกว้างแบบกว้างเว่อร์ๆเลยอ่ะ เนี่ย เอ๊ะ แต่ถ้ายืนแนวตรงก็แรงอยู่ ใช้ได้ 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 เขาพิมพ์ว่าอะไร Use skill with me เหรอ เฮ้ย หรือว่านี่คือ หรือ หรือว่านี่คือร่างแยกน้องดรีม โอเค เดี๋ยวเราลองใช้ท่านี้นะ มันน่าเป็น skill หมู่นะ เดี๋ยวพี่จะลองใช้ เนี่ย มันเป็น skill หมู่ มันโดนคู่เลย มันแรงมาก เฮ้ย เอาจริงๆ อสูรเส้นใหญ่นี่มันโหดมากเลยนะเนี่ย คือทุกท่ามันก็เป็น skill หมู่แหละ แต่ด้วยท่าตัว วี มันกว้าง กว้างแบบ กว้างเว่อร์ๆ กว้างแบบสมควรโดน nerf อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ มันเวอร์เกินไปอ่ะ เนี่ย ท่ามันกว้างมาก แบบพี่ร้องไห้เลย <laughs> โคตรอลังการ ก็สำหรับใครที่อยากได้พลังนี้มาใช้นะครับ เป็นพลังที่เพิ่งอัปเดตมาไม่นานนี้เอง มันเป็นวิชา วิชาโลหิตอสูรนะครับ ที่พี่รู้ว่ามันโกงที่สุดในตอนนี้ มีถึงสามท่าและท่าสุดท้ายกว้างมาก เออ ประเด็นคือใช้ง่ายด้วย ใช้ง่ายแล้วก็กว้างขนาดนี้ เหมาะสำหรับการ พี วี พี และ พี วี อี เป็นอย่างยิ่ง ใช่ท่ามันโคตรโซคูลเลยครับ มันทั้งเท่ทั้งดีขนาดนี้ ทุกคนอย่าลืมไป spin หากันนะครับ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Silserker ได้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ